สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ ฟอร์ด เฟียสต้าใหม่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออนพัทธิราและความเคลื่อนไหวของเราคนบันเทิงที่จะมาอัปเดตกันวันต่อวันในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ แน่นอนค่ะว่าพบกับออนในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะต้องเจอกับเรื่องฮาๆของเราคนบันเทิงที่คุณหนูเล็กเนี่ยเขาไปเก็บมาฝากกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็นคิวของนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างสาวตุ๊กกี้ ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องฮักนะสารคามค่ะ ไปดูกันสิคะว่าเธอจะมีอะไรหลุดๆมาให้เราได้ฮากันบ้าง
วันนี้คุณหนูเล็กขอนำควันหลงของภาพยนตร์สุดฮาอย่างฮักนักสารคามมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เริ่มกันที่การเดินแบบที่เรียกได้ว่าสาวตุ๊กกี้นั้นเกิดสุดๆบนเวทีนี้ไปเลย
นี่คือตุ๊กกี้เด็กอีสขอเสียงกรี๊ดให้กับเธอหน่อยจ้า
แต่ไงไม่รู้ว่าระหว่างที่สาวตุ๊กกี้เขายืนเจรจาบนเวทีนั้นแอบมองใครถึงได้ชะโงกหน้ามองหาอยู่อย่างนี้
น้องหนูจ๋านี่ก็คือเออเป็นลูกอีสานเหมือนกันใช่ไหมประมาณนั้น นี้นะฮะ ใจเย็นครับพี่
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะสาวตุ๊กกี้เขายังเจรจาด้วยถ้อยคำที่ฮาๆแบบนี้อีกด้วย
เป็นเป็นนางเอกจริงๆค่ะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งใจมากค่ะ ใจมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือตุ๊กกี้จบมาจากที่นี่นะคะแล้วก็
ครับ ครับผม หนักใจหรือเปล่า
เราห่างกันร้อยสิบโลแต่ความงามเราพอๆกัน
แต่ที่เด็ดสุดๆก็ต้องยกให้ประโยคเด็ดที่เจ้าตัวขอ present แบบนี้ค่ะ
รักพี่เสียดายน้อง แต่อยากมีท้องกับคนนี้
เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้ถ้าไม่สวยจริงแบบตุ๊กกี้ทำไม่ได้แน่นอนค่ะ
รักพี่เสียดายน้อง แต่อยากมีท้องกับคนนี้
ตอนนี้เวลาของออนได้หมดลงแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่พลาดการอัปเดตข่าวๆของคนบันเทิงในช่วงทันข่าวบันเทิงเนี่ยสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ